Hello everyone. You have learned vocabularies about country and nationality. In this clip, we are going to learn how to ask about country and nationality. Are you ready? So let's learn. สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับประเทศและสัญชาติกันไปแล้วนะคะ ได้ฝึกออกเสียงกันบ้างหรือยัง สำหรับในคลิปนี้ เราจะมาเรียนรู้วิธีการถามตอบหรือสนทนาเกี่ยวกับประเทศแล้วก็สัญชาติกันนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเกี่ยวกับการถามเกี่ยวกับประเทศนะคะ เรามีวิธีการถาม ถ้าประธานเป็น you นะคะ เราจะใช้ประโยคที่ว่า Where are you from? Where are you from? คุณมาจากที่ไหนหรอ เวลาตอบ I am from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ I am from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ ฉันมาจากประเทศอะไรเราก็ตอบไปตามนั้นนะคะ ต่อไปดูแบบที่2 Where do you come from? เราจะใช้ come from นะคะ เราก็จะใช้กริยาช่วยก็คือ do Where do you come from? คุณมาจากที่ไหนหรอ I come from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ I come from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่ามีการถามเกี่ยวกับประเทศว่าอย่างไรบ้าง เด็กๆเห็นธงชาติใช่ไหมคะ ธงชาตินี้เป็นของ ใช่แล้วค่ะ เป็นของประเทศไทยหรือ Thailand Thailand เป็นชื่อประเทศ เอ๊ะ แล้วถ้าเชื้อชาติล่ะคะ ถูกต้องค่ะ ไทย เรามาฝึกกันเลยนะคะ Where are you from? Where are you from? เด็กๆออกเสียงตามคุณครูไปด้วยเลยนะคะ เธอมาจากที่ไหนหรอ I am from Thailand. I am from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทยนะ อีกรูปแบบหนึ่งในการถามที่เราใช้ come from นะคะ Where do you come from? Where do you come from? ตอบว่ายังไงดีคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ I come from Thailand. I come from Thailand. คุณมาจากที่ไหนหรอ ฉันมาจากประเทศไทยนะ ต่อไปเรามาดูการถามเกี่ยวกับประเทศนะคะ ในภาพนี้เด็กๆจะเห็นว่ามีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งก็คือแซมนะคะ วิธีการถามนะคะ เราจะขึ้นต้นประโยคในการถามในรูปแบบที่1ก็คือ Where is Sam from?
Where is Sam from? เด็กๆออกเสียงตามครูได้นะคะ เวลาที่คุณครูออกเสียงครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ครูจะเว้นระยะให้เด็กๆออกเสียงตามนะคะสำหรับการตอบแซมเป็นผู้ชาย เวลาตอบเราจะไม่ใช้ชื่อในการตอบอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะใช้ pronoun นะคะ ก็คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือ he นั่นเอง ก็เป็น he is from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ He is from แล้วตามด้วยชื่อประเทศนะคะสำหรับการถามในแบบที่ 2 ประธานก็ยังเป็นแซม แต่เรากล่าวถึงแซมมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เราจะไม่ใช้แซมแล้ว เราจะใช้ pronoun ก็คือ he นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือ Where does he come from? Where does he come from? เวลาตอบ เราก็ตอบ ถาม come from เราก็ต้องตอบ come from. He comes from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ เด็กๆดูที่ประโยคคำตอบนะคะ ดูที่คำว่า comes นะคะ ดูที่ comes เติม s เพราะอะไรคะ เพราะว่า he เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 กริยาที่ตามมาต้องเติม s นะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ในภาพนี้ใครคะ อ่านชื่อออกไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ในภาพนี้ก็คือเจนนั่นเองนะคะ ในเฟรมนี้เราจะมาดูวิธีการถามเกี่ยวกับประเทศนะคะ โดยถามถึงคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงก็คือเจนนะคะ การถามแบบแรกนะคะ Where is Jane from? Where is Jane from? ถ้าเราแปลก็คือเจนมาจากที่ไหน ใช่ไหมคะเด็กๆ เวลาตอบเจนเป็นผู้หญิงใช้ pronoun ก็คืออะไรคะลูก ใช่แล้วค่ะ ก็คือ she เวลาตอบก็ใช้รูปแบบที่ว่า she is from she is from แล้วตามด้วยชื่อประเทศนะคะ ในการถามรูปแบบที่ 2 เด็กๆ ได้ฝึกมาแล้วจากที่เป็นรูปเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ในภาพนี้เด็กๆตั้งคำถามให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ โอเค เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ Where does she come from? Where does she come from? อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ เวลาตอบ she comes from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ She comes from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ แน่ อย่าลืมออกเสียง comes เติม s ที่ comes ด้วยนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ She comes from แล้วตามด้วยชื่อประเทศ เก่งมากค่ะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกกันนะคะ ในภาพนี้จะมีโจกับแจ็คสองคนนี้จะยืนคุยกันนะคะ คุยกันเกี่ยวกับใครเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คุยกันเกี่ยวกับบิลลี่นะคะ คุยกันเกี่ยวกับบิลลี่ เด็กๆ เห็นธงชาติไหมคะ ธงชาติที่มีพื้นสีแดง มีดาวสี่ดวงเล็กๆ แล้วก็มีดาวดวงใหญ่อีกหนึ่งดวง ตรงนี้ประเทศอะไรคะ ใครจำได้บ้างจากบทเรียนที่หนึ่งถูกต้องค่ะ ประเทศจีนนั่นเองนะคะ เรามาฝึกกันเลยนะคะ คำถามแรก โจถามว่า Where is Billy from? Where is Billy from? บิลลี่มาจากที่ไหนหรอ บิลลี่มาจากที่ไหนหรอ เด็กๆนึกคำตอบสิคะว่าแจ็คจะตอบว่ายังไง โอเค เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ He is from China. He is from China. เขามาจากประเทศจีน เขามาจากประเทศจีน เราไปฝึกการใช้ come from กันนะคะ โจถามว่า Where does he come from? Where does he come from? ทำไมประโยคนี้ใช้ he ล่ะคะ ก็เราพูดถึงบิลลี่ที่เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้น pronoun ที่ใช้แทนบิลลี่ก็คือ he ซึ่งแปลว่าเขานั่นเองนะคะ ประโยคคำตอบเด็กๆ นึกคำตอบไว้ในใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน ให้เวลา 3 วินาทีค่ะ โอเคค่ะ ถูกกันไหมคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ He comes from China. He comes from China. เขามาจากประเทศจีนนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันต่ออีกนะคะ เรามาดูตัวอย่างรูปแบบการถามนะคะ ข้อมูลนะคะ มีเจน เห็นเจนไหมคะ ชื่อเจนนะคะ ผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ธงชาตินี้ สีน้ำเงิน สีขาว สีแดง สามสีเหมือนของไทยเราเลย แต่เขามีแค่สามแถบ ประเทศอะไรคะเด็กๆ ประเทศอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะ ฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ France นะคะ France เอ๊ะ ประเทศชื่อ France แล้วเชื้อชาติอะไรคะ ถูกต้องค่ะ French French นะคะ เรามาดูตัวอย่างการถาม โจถามว่า Where is Jane from? Where is Jane from? เจนมาจากที่ไหนหรอ She is from France. She is from France. เธอมาจากประเทศฝรั่งเศส Where does Jane come from? Where does Jane come from? เจนอะมาจากที่ไหนหรอ เราเปลี่ยนรูปแบบการถามใช้ come from ในการถามนะคะ ตอบว่ายังไงคะเด็กๆ เรามาดูเฉลยกันนะคะ She comes from France. She comes from France. ถูกต้องค่ะ เราไปดูการถามเกี่ยวกับสัญชาตินะคะ เรามาลองดูการถามเกี่ยวกับสัญชาติ สองคนนี้นะคะ จะคุยกันแล้วจะถามเกี่ยวกับสัญชาติของผู้ชายที่ใส่ชุดไทยนะคะ แน่นอนเลยธงชาติแบบนี้ก็ต้องเป็น Thailand nationality ก็ต้องเป็นไทยค่ะ ถูกต้องค่ะ What is your nationality? What is your nationality? คุณมีสัญชาติอะไร หรือคุณเชื้อชาติอะไรนั่นเองนะคะ My nationality is Thai. My nationality is Thai.
สัญชาติของผมคือไทยครับ สัญชาติของผมคือไทยครับ หรือตอบแบบสั้นๆนะคะ I am Thai. I am Thai. ผมเป็นชาวไทยครับ หรือผมเป็นคนไทยครับ ก็ได้นะคะ เรามาดูการถามเกี่ยวกับสัญชาติตัวอย่างที่สองนะคะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อ ไอเก ไอเกธงชาติสีขาว แล้วก็มีวงกลมสีแดงอยู่ตรงกลาง พื้นสีขาว วงกลมสีแดงอยู่ตรงกลาง แล้วเห็นชุดผู้หญิงคนนี้ แน่นอนเป็นประเทศอะไรไปไม่ได้นอกจาก Japan Japan แล้วสัญชาติหรือเชื้อชาติ Japan ต้องเป็นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ Japanese Japanese เรามาฝึกกันเลยนะคะ What is Aigo's nationality? What is Aigo's nationality? สัญชาติของไอโกะคืออะไร สัญชาติของไอโกะคืออะไร หรือไอโกะมีสัญชาติอะไร ได้ทั้งสองแบบนะคะในการแปล Her nationality is Japanese. Her nationality is Japanese. สัญชาติของเธอคือญี่ปุ่น สัญชาติของเธอคือญี่ปุ่น She is Japanese. She is Japanese. เธอเป็นชาวญี่ปุ่น หรือเธอเป็นคนญี่ปุ่น เรามาฝึกกันนะคะ เรามาฝึกกันอีกคำถามหนึ่ง ต่อไปนี้เราเปลี่ยนเป็นผู้ชายนะคะ เป็นบิลธงชาตินี้เป็นถูกต้องค่ะ ออสเตรเลีย แล้ว nationality จะเป็นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือ Australian นั่นเอง ประเทศออสเตรเลีย nationality ก็คือ Australian คำถาม What is Bill's nationality? What is Bill's nationality? His nationality is Australian. His nationality is Australian. He is Australian. He is Australian. Let's practice. Let's practice. สถานีต่อไปเราจะมาฝึกกันนะคะ Let's practice. เห็นภาพไหมคะ มีโจกับเจน เขาจะฝึกสนทนากันนะคะ มีโจกับเจน นักเรียนดูธงชาติสิคะ ธงชาติสามสี สีเขียว สีขาว และสีแดง แน่นอน เป็นประเทศอะไรไปไม่ได้เลย ที่โด่งดังมากในตอนนี้ที่ติดเชื้อโควิด-19 โควิด-19 มากที่สุดก็คือ อิตาลีนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะเด็กๆ เรารู้แล้วว่าธงชาตินี้เป็นของประเทศอิตาลีนะคะ เรามาเริ่มฝึกถามกันเลยดีกว่านะคะ Where are you from? Where are you from? จะตอบว่ายังไงดีนะ ถาม where are you from ถามโดยใช้ verb to be are นะคะ ก็ต้องเป็น I am from ใช่ไหมคะ I am from Italy. I am from Italy. ต่อไปจะเป็นการถามเชื้อชาตินะคะ What is your nationality? What is your nationality? มีสองคำตอบ เด็กๆลองนึกคำตอบดูสิคะว่าเด็กๆจะตอบว่ายังไงบ้าง ตรงกันไหมคะ เดี๋ยวมาดูคำตอบที่หนึ่ง I am Italian. I am Italian. ต่อไปคำตอบที่สอง My nationality is Italian. My nationality is Italian. ก็คือฉันเป็นชาวอิตาลี หรือเชื้อชาติของฉัน หรือสัญชาติของฉันคืออิตาลีนั่นเองนะคะ เราไปฝึกกันต่อเลยนะคะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกกันต่อนะคะ เด็กๆ มาดูซิว่าโจกับโทโทจะคุยเกี่ยวกับเจสสิก้าว่ายังไงบ้าง เด็กๆ เห็นธงชาติที่ปรากฏอยู่บนเฟรมนี้ไหมคะ มีแถบสีแดงสองข้าง แล้วก็ตรงกลางเป็นพื้นสีขาว แล้วก็มีใบเมเปิลอยู่ตรงกลาง ประเทศอะไรคะ ประเทศอะไรคะ Country นั่นก็คือ แคนาดาค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าเป็น nationality สัญชาติหรือเชื้อชาติล่ะคะเด็กๆ คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ Canadian ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยดีกว่านะคะเด็กๆ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เด็กๆ เมื่อกี้เราคุยเกี่ยวกับธงชาติไปแล้ว เด็กๆ รู้แล้วว่าธงชาติคือของแคนาดา แล้วก็เชื้อชาติก็คือ Canadian นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามคือ ถูกต้องค่ะ Where is Jessica from? Where is Jessica from? คำตอบคืออะไรคะ ใช้ is แล้วก็ใช้ from ก็ต้องเป็น ถูกต้องค่ะเด็กๆ She is from Canada. She is from Canada. เราไปดูคำถามต่อไปนะคะ What is her nationality? What is her nationality? เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ ในแต่ละช่วงของแต่ละครั้งที่ครูออกเสียงครูจะเว้นระยะให้เด็กๆออกเสียงด้วย อีกรอบหนึ่งนะคะ What is her nationality? What is her nationality? คิดคำตอบสิคะ มันมีสองคำตอบที่เราจะต้องฝึกกัน เรามาดูคำตอบสิคะ ถูกไหมเอ่ย คำตอบแรก Her nationality is Canadian. Her nationality is Canadian. เราไปดูอีกคำตอบหนึ่งนะคะ She is Canadian. She is Canadian. เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปฝึกทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาฝึกกันต่อนะคะ มาดูซิว่าโจกับโทโตจะคุยเกี่ยวกับมาร์คว่าอย่างไร เด็กๆเห็นธงชาติไหมคะ จะมีแถบสีแดงและสีขาว แล้วก็จะมีดาวทั้งหมด 50 ดวงนะคะ ดาวทั้งหมด 50 ดวงหมายถึงอะไร ก็คือรัฐที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาภาษาอังกฤษคือ ใช่แล้วค่ะ The United States of America The United States of America หรือถ้าเป็น nationality หรือเชื้อชาติหรือสัญชาติคือ American American เด็กๆ ฝึกกันต่อเลยดีกว่านะคะ เรามาฝึกสนทนากันเลยดีกว่านะคะ เราเห็นธงชาติแล้วเป็นธงชาติของ The United States of America คำถามก็คือ Where does Mark come from? Where does Mark come from? คำตอบคืออะไรคะ ใช้ come from ก็ต้องตอบแบบ come from ก็ต้องเป็น He comes from the United States of America. He comes from the United States of America. คำถามต่อไปก็ต้องถามเกี่ยวกับเชื้อชาติสัญชาติ nationality นั่นเอง ใช่ไหมคะ คำถามคือ What is his nationality? What is his nationality? เราจะตอบว่ายังไงดีนะ มีสองคำตอบ ให้เวลาเด็กๆคิด 3 วิค่ะ ได้หรือยังคะ ได้คำตอบไหมเอ่ย คำตอบที่หนึ่ง His nationality is American. His nationality is American. แล้วคำตอบที่สองล่ะคะเด็กๆ ครูเริ่มตื่นเต้นแล้วนะ ว่าเด็กๆจะคิดได้ไหมนะ แต่เด็กๆคุณครูคิดแน่ได้แน่นอน คำตอบคือ He is American. He is American. ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ So awesome. เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจให้ค่ะ เราก็ได้ฝึกกันมาพอสมควรแล้วนะคะ เกี่ยวกับการถามเกี่ยวกับ country and nationality country and nationality เด็กๆ อย่าลืมย้อนกลับไปดูวิดีโออีกสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ฝึกอีกหนึ่งรอบแล้วก็ทำความเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะคะ ให้เด็กๆ ลองดูวิดีโอวนซ้ำแล้วสามารถที่จะฝึกไปเรื่อยๆ ได้นะคะ อย่างเช่นคำคมที่บอกว่า Practice makes perfect. Practice makes perfect. การฝึกนะคะจะช่วยทำให้เราสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น หรือทำให้เราเก่งมากยิ่งขึ้นในเรื่องนั้น Keep practicing and cheer up ครูเป็นกำลังใจให้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ